ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสูงสุดของบริษัท B-Quik จำกัดออกมาเปิดเผยว่า ภาพรวมตลาดยางรถในประเทศไทย ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งมีปริมาณการขายที่ลดลงประมาณ 20% จากปี 2563 ที่ตลาดยางรถยนต์ในประเทศไทยมีปริมาณอยู่ที่ 8 ล้านเส้น ซึ่งสอดคล้องกับภาพรวมตลาดศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษาแบบเร่งด่วนหรือว่า Fast Fix ที่ได้รับผลกระทบในระดับเดียวกัน นอกจากนั้นระดับราคาขายปลีกยางรถยนต์ณตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นมา บริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์มีการปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากผลกระทบของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น อาทิเช่น น้ำมัน ยาง และโลจิสติก ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีการปรับราคาไปแล้วเพิ่มขึ้นกว่า 20% แต่ทั้งนี้ในปี 2565 บริษัท B-Quik ก็ยังมีแผนขยายศูนย์บริการเพิ่มขึ้นอีก 20 แห่งทั่วประเทศ ในรูปแบบที่หลากหลายอาทิเช่น Stand Alone ในห้างสรรพสินค้า และขยายพื้นที่ในกทมรวมถึงต่างจังหวัด โดยจะใช้เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ 22 ล้านบาทต่อแห่ง รวมถึงมีแผนการปรับปรุงภาพลักษณ์บริการให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยมีเป้าหมายจะขยายศูนย์บริการเพิ่มขึ้นเป็น 200 แห่งภายในปีนี้อีกด้วย